สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับครูชนินอีกแล้วนะครับจะมาแนะนำนะครับการทำ ฮอร์โมนไข่สำหรับนะครับ ไปบำรุงต้นพืชที่เราปลูกนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็มีอะไรบ้างนะฮะมีไข่นะฮะ ไข่โดยเราจะใช้ไข่ ประมาณ4ฟองนะฮะไข่4ฟอง นะครับแล้วก็น้ำตาลนะครับประมาณ 3-5 ช้อนโต๊ะ นะฮะนมเปรี้ยวนะฮะ1ขวดนะครับแล้วก็มี ขวดเปล่า นะครับนะฮะอันนี้ที่เรา จะต้องใช้นะครับวิธีทำ นะครับวิธีทำ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเลยนะครับวิธีทำ ใช้ชามนะครับใช้ชาม นี่ฮะ ตอกไข่ลงไป นะฮะ เอาสัก3ลูกพอนะฮะเอาสัก3ลูกพอ นะ ตอกไข่ลงไป แบบนี้ นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าของใครมี เครื่องปั่น ยิ่งดีใหญ่เลยฮะ ตอกไข่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะฮะเอา4ลูกเลยฮะตามสูตรนะครับ ตามสูตร เอา4ลูกไปเลยนะฮะ แหม คุณยนินกะว่าจะไว้ทอดกินบ้างนะครับเนี่ย แข็งซะด้วย นะครับ โอเคครับ ตีไข่นะครับให้เข้ากันนะครับตีไข่ให้เข้ากันตรงนี้สำคัญมากต้องตีไข่ให้เข้ากัน ตีให้แตกนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเวลาผสม มันจะไม่เข้ากันนะครับเพราะว่าไก่ขาวก็ยังเป็นก้อนอยู่เลยอย่างเงี้ยนะฮะ นะฮะ ตีไข่ให้เข้ากันนะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเติม นมเปรี้ยวนะฮะนมเปรี้ยวลงไป1ขวด ตีไข่เสร็จเรียบร้อยนะครับคุณยนินก็ตามด้วยนมเปรี้ยวนะฮะ1ขวดนะฮะใส่ลงไปเลยนะฮะ มีหลายคนสงสัยว่าต้องใส่น้ำไหมไม่ต้องนะครับแค่เฉพาะอันนี้ก็โห แทบจะเต็มขวดแล้วครับ นะฮะ ไม่ต้องใส่น้ำอะไรเลย นะฮะ เพราะจริงแล้วต้องมีกลวยด้วยนะครับ เนื่องด้วยครูชนินไม่ได้เตรียมไว้นะฮะ ใส่นมเปรี้ยวนะฮะเสร็จเรียบร้อยตามด้วยน้ำตาลนะครับก็ใส่หมดนี่เลยนะประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ นะครับใส่ลงไปเลยครับเป็นอาหาร นะครับของจุลินทรีย์ตีให้เข้ากันครับ นะฮะ ตีให้เข้ากัน น้ำตาลประมาณ 3-5 ช้อนโต๊ะนะครับหรือบางสูตรก็ใส่1ช้อนโต๊ะอันนี้แล้วแต่นะครับ แต่ก็ไม่ต้องใส่มากจนเกินไปเดี๋ยวอาหารมันจะมากเกิน จุลินทรีย์นะครับแต่อันนี้ที่ใส่ไป3ช้อนโต๊ะเพราะว่าบางสูตรเนี่ยเขาใส่ นมเปรี้ยวแค่ช้อนเดียวแล้วก็ใส่น้ำตาล1ช้อนใช่ไหมฮะแต่ของคุณชนีนี่คือใส่นมเปรี้ยว1ขวดเลย นะฮะ ดังนั้นก็น้ำตาลก็เพิ่มไป ตีให้เข้ากันนะครับ นะฮะ ดู นะฮะตีให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อย อันนี้แหละขั้นตอนนี้แหละครับ นะฮะสำคัญมาก ปัญหาก็คือว่านะฮะเดี๋ยวต้องหาวิธีการนะครับ ว่าจะใส่ยังไงดีนะครับ ทุลักทุเลหน่อยฮะ <laughs> ก็นี่ฮะ ใส่ลงไปเลย แบบนี้ นะครับ นะฮะ แหละทุลักทุเลนะฮะ เพราะว่าจริงๆเราต้องใช้กลวยนะฮะถ้าเพื่อนๆมีกลวย นะฮะ ใส่กลวย ปึ๊บนะฮะจะได้ประมาณนี้ นะครับ ไม่น้อยนะครับเพราะเวลาเราใช้เราไม่ได้ใช้ เยอะครับฝาหนึ่งต่อน้ำนะฮะเพราะเขาบอกว่า เวลาใช้นะครับ ประมาณ2 ซีซีต่อน้ำ 15-20 ลิตรฝาหนึ่งก็ประมาณ 3 4 4 5 ซีซีแล้วมั้งครับฝานี่นะแต่เราก็ใช้ง่ายๆก็คือสมมุติว่าน้ำเราใช้ไม่เยอะใช่ไหมครับน้ำ1ลิตรหรือ2ลิตร นะครับเราก็ใส่ไปเถอะครับประมาณฝาครึ่งฝานะฮะ <laughs> ไม่ได้ตายตัวนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นโทษอะไร นะฮะมากมาย เนี่ยฮะเราก็ใช้กะกะเอานะไม่จำเป็นจะต้องแบบมันก็ไม่มีสูตรตายตัวหรอกฮะ นะฮะ ปิดไม่ต้องแน่นมากเหมือนกับ นมสดนะฮะเหมือนกันนะฮะเขย่าให้เข้ากันนะฮะ เช็คเช็คเช็ค นี่ฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ เดี๋ยวเวลา ที่นำไปใช้นะครับก็จะนำไปใช้นะครับ บำรุง ต้นพืชนะครับเร่งดอกเร่งผลแบบเหมือนกับ สูตรของนมสดเลย นะฮะ ก็ประโยชน์ก็คือช่วยบำรุงนะครับลำต้นให้แข็งแรงนะฮะกระตุ้น การออกดอกออกผล นะฮะ ทำให้ผลใหญ่นะฮะถ้าเป็นไม้ผลนะฮะผลใหญ่รสชาติกรอบหวานเป็นผักก็อวบนะครับกรอบหวานนะฮะเร่งการเจริญเติบโตนะฮะ ของลำต้นของใบของดอกทุกอย่างเลยนะฮะ สำหรับ ฮอร์โมนไข่ นะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับไม่ยากนะฮะ